สวัสดีครับ วันนี้เพจ Pethmotor นะครับจะมาแนะนำชุด kit โซนิกนะครับ ตัวนี้เป็นลูก CBR นะครับ 65 มิลนะครับ ชุดนี้เป็น 65 มิล ปาดใส่ชัก 3 นะครับ ลูกค้าเอาไปใส่รถชัก 3 นะครับ สั่งเสื้อฝานะครับ ไปให้ผมใช้นะครับ ตัวนี้จะเป็นลูกสูบ CBR นะครับ เป็นไซส์ 150 นะครับ 65 มิลนะครับ ปาดหัวหลบวาล์วนะครับ ปาดสลักกระโปรงออกนะครับ เสื้อเป็นเสื้อแต่งนะครับของใหม่นะครับปลอกหนา 69 มิลนะครับ เหลือคว้านได้นะครับ กล่องลูกสูบ มีแหวนนะครับหัวเทียนเข็มนะครับ แคมแต่ง 1 ตัวนะครับ ซื้อไปใส่แคมเนี่ยก็ต้องไปเอาเพจแคมที่ติดกับแคมเดิมนะครับ เอามาใส่แล้วก็อัดเพจให้มันตรงนะครับรถถึงจะวิ่งได้นะครับ มีบูชนะครับบูชสลักสั้น แล้วก็ใส่ก้านเดิมก็จะมีบูชประกบข้างนะครับบูช CNC แล้วก็กิ๊บล็อก CBR นะครับให้ไปสปริงวาล์วโซนิกคู่หนึ่งนะครับ แล้วก็มีประเก็นก็จะมีประเก็นฝาทองแดง ประเก็นอลูมิเนียมนะครับ ประเก็นตีนเสื้อแท้แล้วก็มีประเก็นบนนะครับ ประเก็นจะใส่แบบประกบหัวท้ายนะครับ กระดาษ 2 แผ่นนะครับ แปะล่าง 1 แผ่นคั่นด้วยประเก็นอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็มีประเก็นกระดาษแปะอีก 1 แผ่นนะครับ หรือว่าถ้าอยากใช้แค่กระดาษแผ่นเดียวนะครับ ก็สั่งได้นะครับ เดี๋ยวปาดลูกสูบไปให้เพิ่ม แต่ว่าผมว่ามันก็บางมากแล้วนะครับ ไม่ก็ลองประเก็นอลูมิเนียม 2 มิลนะครับ แต่ตัวนี้มิลเดียวนะครับ ฝา F4 นะครับหลอดตรงเปิด port พร้อมใช้นะครับ นี่เลยนะครับเจาะตาน้ำแล้วนะครับ เบ้าเป็นแบบแคบนะครับพร้อมใช้ชุดนี้ราคา 5,400 บาทนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็ติดต่อสั่งซื้อเข้ามานะครับ ได้ใน Facebook Pethmotor นะครับ